สวัสดีค่ะวันนี้โรจน์พาณิชย์จะมารีวิวชุดขาโต๊ะท่อเล็ก ซึ่งมีด้วยกัน3แบบเดี๋ยวตามมาดูด้วยกันเลยค่ะ นั้นเรามาดูชุดแรกกันเลยนะคะ ชุดที่1ชุดขาโต๊ะเตี้ยท่อเล็กสูง30 เซน เหมาะสำหรับงานขายสินค้าที่มีน้ำหนักไม่มาก และตลาดกำหนดความสูง เช่นขายรองเท้าถุงเท้าหรือของเล่นเป็นต้นค่ะ นั้นเราตามมาดูชุดที่2กันเลยนะคะ ชุดขาโต๊ะเตี้ยท่อเล็กสูง60 เซน ซึ่งเหมาะสำหรับงานขายสินค้าที่มีน้ำหนักไม่มากเหมือนกันค่ะเช่นรองเท้าถุงเท้า หรือของเล่นเด็ก ของมือสองก็ได้นะคะ นั้นต่อไปเป็นชุดที่3นะคะ ชุดที่3ชุดขาโต๊ะสูงท่อเล็กสูง80 เซน กว้าง70ยาว1.85 เมตร ทั้ง3ชุดนี้ความยาวและความกว้างเท่ากันหมดเลยนะคะ และเหมาะสำหรับ การขายสินค้า เช่น gift shop เคสมือถือ ขนตาปลอม หรือเล็บเจลก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาแนะนำชุดขาโต๊ะตลาดนัดท่อใหญ่ค่ะซึ่งเหมาะสำหรับการขายสินค้าที่มีน้ำหนักมากและรับน้ำหนักได้มากทีเดียวค่ะ ซึ่งมีด้วยกัน4แบบนะคะเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยค่ะ แบบที่1ชุดขาโต๊ะเตี้ยท่อใหญ่ สูง60 เซน แบบที่2ชุดขาโต๊ะสูงท่อใหญ่สูง75 เซนค่ะ ยาวก็185 เซนส่วนความกว้างก็70 เซนค่ะ แต่ชุดนี้นะคะเป็นชุดที่ได้รับความมาตรฐาน เท่ากับโต๊ะทั่วไปค่ะแล้วก็ได้รับความนิยมมากทีเดียวค่ะ ส่วนชุดที่3เป็นชุดขาโต๊ะสูงท่อใหญ่สูง80 เซนยาวก็185ส่วนกว้างก็70 เซนค่ะ ชุดที่4นะคะชุดสุดท้าย ชุดขาโต๊ะสูงท่อใหญ่90 เซนค่ะ ยาว185กว้างก็70 เซนค่ะ สวัสดีค่ะช่วงนี้เป็นช่วงแนะนำการใช้อุปกรณ์เสริมในการปูโต๊ะนะคะ ซึ่งมีให้เลือกด้วยกัน2แบบซึ่งตะแกรงและไม้ไผ่ งั้นเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยค่ะ ว่ามีการใช้งานแตกต่างอย่างไรกันบ้างค่ะ ค่ะนั้นเรามาดูการปูโต๊ะแบบที่1กันเลยนะคะ ปูด้วยตะแกรงค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้คือขอสับกลางค่ะ ตะแกรงค่ะ ตะแกรงมีความกว้าง80 คูณ 100 เซนติเมตรนะคะวางไป ค่ะ เห็นไหมคะ ขอสับกลางเนี่ยเราใช้เพื่อการรับน้ำหนักสินค้าเพื่อไม่ให้ตะแกรงมันแอ่นลงไปนะคะ ก็เหมือนกันค่ะฝั่งนี้ใช้ขอสับกลาง ตะแกรง กว้าง80 คูณ 100 เซนติเมตรเหมือนกันค่ะวางไปแบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้น เราจะใช้ผ้าหรือหญ้าเทียมก็ได้ค่ะปูลงไปค่ะนั้นเรามาดูการปูโต๊ะแบบที่2กันเลยนะคะ ปูโต๊ะด้วยไม้ไผ่ค่ะซึ่งมีให้เลือกด้วยกัน2แบบค่ะ ซึ่งแบบที่1ไม้ไผ่ซี่ใหญ่แบบที่2ไม้ไผ่ซี่เล็ก ความแตกต่างของมันคือ ไม้ไผ่ซี่ใหญ่สามารถรองรับสินค้าที่มีน้ำหนักเยอะได้ค่ะแต่ก็มีน้ำหนักมากเหมือนกันค่ะ ส่วนไม้ไผ่ซี่เล็ก สามารถรองรับสินค้าที่มีน้ำหนักเบาแต่ก็สะดวกในการขนย้าย ได้เหมือนกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูการปูกันเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะปูให้ดูค่ะ งั้นเรามาดูการปูโต๊ะด้วยไม้ไผ่กันเลยนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะมันจะมีช่องว่างพอดีเลยค่ะ ส่วนไม้ไผ่ก็กว้าง1 เมตรยาว2 เมตรนะคะอุปกรณ์ชุดเสาแผงหลังนะคะ ประกอบด้วย เสาแผงหลัง2ต้นค่ะ สไลด์เดี่ยว1เส้นค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาแนะนำอุปกรณ์การแขวนตะแกรงบนชุดเสาแผงหลังนะคะ ซึ่งประกอบด้วยตะขอตัวเอส3อัน ตะแกรง50 x 100 เซนติเมตร2แผ่นค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ชุดต่อหลังคาเสาสีต้นนะคะ ประกอบด้วย เสาสีเส้นค่ะ สไลด์เดี่ยว2เส้นค่ะ คานบน2เส้นนะคะ งั้นเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยค่ะ สไลด์เดี่ยวค่ะ ค่ะสำหรับข้อมูลของชุดขาโต๊ะตลาดนัด ก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะ หากลูกค้าคนไหนต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อมาได้ใน เพจ Facebook หรือ ID Line ของโรจน์พาณิชย์ ได้นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ